ค่ะยินดีต้อนรับสู่ channel ปันดานะคะ วันนี้เรามี guest ก็คือกูฟี่ทีม
กูฟี่เข้ามาหน่อย
วันนี้เราจะมาเล่นเกมคุ้นหูหนูไหม
คุ้นหูหนูไหม
ก็คือ เราจะเปิดเพลงนะคะ แล้วก็ทายว่ามันคือเพลงอะไรตอนที่ใครแพ้เนี่ยก็ต้องโดนลงโทษด้วย inspire จากพี่ป๋อมแปมนะคะทอกกระเทย
โอเค
เย่
ได้กันเลย
ฉันรู้ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เพื่อนนะเพื่อนนะ ถูกเหรอไม่ได้ อ๋อนั่นอ่ะที่แล้ว
เกลียดฉั
เกลียดฉันไม่ใช่
น เป็นได้แค่ไหนก็แค่นั้น
แต่แค่ไหนแค่ไหน ไม่รู้จัก
ขอชื่อขอชื่อค่ะขอชื่อ
เต่า
ไม่ใช่เต๋าอะไร
เขาเอเปล่าเขาเอเปล่า
ไม่ใช่ไม่รู้จักใครแต่ว่าเขาไม่ใช่เอฟชื่อเหมือนคนในห้อง3/7
ปลื้ม ไว้
เออเบส
ที่ไหนอะ
เบส
เบด
เคลียร์
คอนเสิร์ตล้านนาที
พันมือเหตุผล
โชนานเธอก็ค่อยไปตัดออกไป
We were staying in Paris to get away from your
Paris Mega
Shape of You เลยชีเรา กำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดเพลงนี้ ฉันรู้จักฉันรู้จักฉันรู้จักอ๋อ Say you want let it go Say you want let go Say you want let go
ไม่ใช่ ของ
ของจำไม่ได้ ก็นะ
น้องบัว
ครูเจมส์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 
น้องบัวโอ้
ลง
We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do.
จำไม่ได้มันตะโกนแล้วตกใจอ่ะจำไม่ได้
Work from home ของ Fifth Harmony ไม่รู้จัก Sorry ของ Justin Bieber
หนึ่งสองสาม
เอากลับมาของกู
'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on.